สวัสดีครับ ผมแบงค์นะครับ ทางเราก็จะมารีวิวรองเท้า Saramanda รุ่นใหม่ที่กำลังจะออกนะครับวันนี้มีอยู่ สอง รุ่นนะครับ น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่ามีทั้งรุ่น Saramanda Premium หนังลูกแกะ และ Saramanda Urban ก็คือแบบแบบที่แบบลำลองนิดนึงนะครับ ออกแบบเท่ๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่ามีรุ่นไหนบ้าง Try me on feel the difference ซูมกันเข้าไปใกล้ๆเลยอ่ามาอย่างนี้นะครับ อันนี้ท่านลูกค้าอาจจะสงสัยนะฮะว่าเอ๊ะคืออะไร ใส่เข้าไปอย่างนี้มันจะได้ใส่ง่ายนะฮะ เป็นช้อนรองเท้านั่นเองนะครับ Warranty card ก็คือใบรับประกันนะครับ Smell Buster ลดกลิ่นเท้านะครับผม รุ่นนี้ Alfie นะครับ ราคา สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เรียกว่าสีน้ำตาลก็ได้ครับ ให้ดูกันนะครับ ด้านใน insole ก่อนเลยนะครับ บุผ้านะฮะ นุ่มมาก บุผ้าเสริมโฟมนะครับ เป็นโฟมพิเศษนะฮะ เนี่ยผมกดเข้าไปนะ คืนตัวนะครับ ซับผ้าข้างในเรียกว่าซับผ้าชามัวนะครับ สามารถเขาเรียกว่าอะไรระบายอากาศได้ดี แล้วก็แบบนุ่มนะครับ ไม่แพ้หนังเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็แบบเวลาโดนน้ำเนี่ย ผ้าชามัวเนี่ยแห้งเร็วนั่นเองนะครับ ถ้าท่านใดชื่นชอบสไตล์แบบคลาสสิกนิดนึงมีผู้รุ่นนี้ครับ มีอยู่สองสีนะฮะ สีตาลแดง แล้วก็สีที่ผมใส่อยู่ก็คือสีดำแบบนี้นะครับ ก็สีดำก็จะใส่ง่ายนะฮะ นี่เป็นด้านข้าง shape มันจะ curve ขึ้นไปนะฮะ ไม่ทื่อๆนะครับ ก็มีสัดส่วนนะครับ พื้นด้านล่างนะฮะ เย็บติดหมดนะครับ เป็นพื้นยางนะครับ หนังวัวนะครับนำเข้านะฮะ เนี่ยมันจะเงามากนะครับ ปกติผมใส่ไซส์ สี่สิบเอ็ด นะครับ ไซส์ แปด ยู เอส อันนี้ก็แปด ยู เอส พอดีนะครับ ใส่ได้พอดี เพราะฉะนั้นถ้าใครหน้าเท้าไม่กว้างเกินไปรุ่นนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าหน้าข้างหน้าเนี่ยมันเผื่อไว้อยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นสไตล์นี้ครับ ใส่ไปงานแต่งงาน ใส่ไปงานปาร์ตี้ได้ หรือว่าจะใส่กับแบบวันธรรมดาใส่กับจีน หรือว่ากางเกงขาสั้น อีกแบบนึงดีกว่า เป็นแบบกระดาษคลุมไว้นะครับ อ่ะเรา unbox มาอย่างนี้แล้วชวาบ <laughs> นะครับ อ่า นี่สีดำนี่สีดำนะครับ เงาเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครไม่ชอบแบบผู้นะครับ เอาเป็นหน้ากากนะครับ อ่า ก็เป็นแบบนี้นะครับ ใส่ง่ายนะครับ แล้วก็คลาสสิกสำหรับคนที่แบบไม่ชอบ detail มากมาย ชอบแบบเรียบๆแต่แอบมีอะไรอย่างนี้นะฮะ รุ่น Alfie สองนะครับ เหมาะเนี่ยใส่กางเกงขาเต๋อไม่ต้องใส่ถุงเท้าก็ได้นะครับ รุ่นพวกนี้ก็สามารถใส่ถุงเท้าสั้นได้นะครับ มันจะเหลือข้อข้างบนนิดนึงให้เห็นนะฮะอันนี้จะมีพิเศษหน่อยมาคือ Saramanda Premium ซึ่งเป็นหนังลูกแกะฝรั่งเศสนะครับ รุ่นนี้ราคา สี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาท เป็น brogue ข้างบนด้วยเป็นอัดลายรูนะครับ เป็นแบบสไตล์คลาสสิกนะครับผม upper ข้างบนนุ่มมาก หนังลูกแกะนะครับ อัดลายรูตรงนี้ ด้านในนะครับ เป็นซับหนังลูกแกะทั้งตัวเลยนะครับ หนังลูกแกะดียังไงครับ หนังลูกแกะมันแบบมันมีความนุ่มนะครับ ความนุ่มในตัวของหนังนะฮะทำให้เวลาเดินเนี่ยแบบนุ่มสบายแล้วมันคืนตัวเร็วกว่าหนังแบบหนังวัวนะครับผมก็ถ้าซับข้างในเป็นหนังลูกแกะก็คือเดินสบายมาก แล้วก็อ่ะอีกอันนึงที่แตกต่างนะครับ ก็คือเป็น Memory Foam ตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับ Memory Tech นะฮะ เวลาเดินเหยียบไปแล้วมันจะคืนตัวนะครับผม ความพรีเมียมมันอยู่ตรงไหนมาให้ดูนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นนำเข้าเหมือนกันนะฮะ ตรงนี้เป็นพื้นยางนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นยาง เพื่อเวลาเนี่ยเวลาลงน้ำหนักมันจะลงที่ส้นนะครับ กับตรงนี้นะครับ ก็ช่วยในการเดินนะครับ ไม่ให้ลื่นนะฮะ แต่ว่าตรงนี้ตรงขอบๆก็ยังคงความสวยงามนะครับ อ่า เป็นพื้นหนังนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เป็นสีแทนละกันนะครับ อันนี้เป็นสีแทน อ่า เก็บกล่องนะครับ อันนี้เป็นทั้งตัวนะครับ ก็เหมาะกับแบบเอ้ยใส่ไปงานที่แบบเอ้ยเราแบบเบื่อแบบผูกเชือกแล้วนะครับ ก็เป็นแบบสวมแบบนี้จะมีสองสีก็คือสีดำกับสีแทน ข้างหน้าด้วยด้วยความที่มันเจาะรูนะครับ แบบสไตล์แบบโบรกนะครับ ก็ทำให้ดูแบบแต่งตัวแล้วมีอะไรมากขึ้น จะลองดูว่าแบบผูกเชือกเฮ้ยเรารีบๆใส่ยากไหมมาชื่อนี่เขาผูกมาแบบให้เราแล้วนะครับ แบบเก็บเชือกจะลองแบบใส่แบบเขาเลยอ่ะโอเค จริงๆรุ่นนี้นะครับ ใส่ง่ายมากนะครับ แทบจะไม่ต้องใช้เลยอ่ะเพราะว่าหนังมันนุ่มมากนะครับ มันใส่เข้าไปง่ายมากเก็บเชือกนิดนึงนะครับ ก็เป็นสไตล์แบบไม่ใส่ถุงเท้าก็ได้นะฮะแต่ถ้าใส่ถุงเท้าก็เป็นถุงเท้าดำแอบมีเจาะรูข้างหน้านะครับ เป็นสไตล์ brogue shoe นะครับ comfort brogue shoe นั่นเองนะคะ รองเท้ารุ่นนี้ปกติ นะครับตามท้องตลาดทั่วไปมันจะแข็งมากนะครับแต่อันเนี้ยพรีเมียมจริงๆนะครับสมเป็น Saramanda พรีเมียมเพราะว่าไม่แข็งเลยนะครับใส่แล้วนุ่มด้วยนะครับยิ่งใส่ยิ่งนุ่มนะครับหนังลูกแกะนะครับเป็นจุดเด่นของทาง Saramanda นะครับสองรุ่นนี้นะครับแล้วก็เป็น episode แรกของทาง Saramanda UNBOX ด้วยนะครับที่ทางลูกค้าเรียกร้องมาเอ๊ะช่วยรีวิวสินค้ารุ่นใหม่ๆหรือรุ่นที่แบบเรียกว่ารุ่นแบบ best seller นะครับ ถ้าเกิดลูกค้ามีอะไรอย่างไรนะครับสามารถ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Saramanda Thailand นะครับวันนี้นะครับผมแบงค์นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ